What is it?
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้เบลก็ว่าจะทอดไก่ให้ลูกกินนะทุกคน เปิดตู้เย็นแล้วไม่รู้จะทำอะไรให้กินแกงถั่วก็ทำแล้ว แกงไก่ก็ทำแล้ว อาหารอิหร่านหลายๆอย่างก็ทำแล้วลูกก็คงจะเบื่อเนาะ ก็เลยทำเมนูโปรดให้กินบ้างเผื่อว่าน้องอดินจะอารมณ์ดีขึ้นนะ ตั้งแต่วันที่ไป ประเมินมาที่ไม่ผ่านนะทุกคน ก็กลับมาถึงบ้านใช่ไหม ก็เลยมาถามลูกถามหลายอย่าง แล้วคราวนี้น้องก็ได้บอกเราตอนที่เลิกร้องไห้แล้วนะว่า เขาให้ทำอย่างนี้ เขาให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าน้องก็บอกผิดไป พ่อบ้านก็เลยมา สัมภาษณ์น้องใหม่ แล้วก็ถามใหม่ แล้วก็บอกใหม่ว่าให้พูดอย่างนี้ ให้สอนแบบนี้ เพราะว่าตอนที่ก่อนจะไปประเมินนะทุกคนคือเราก็เตรียมกันตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วใช่ไหม ก็แบบนี้แบบนี้ก็เดินหน้าถอยหลังก็คือเตรียมให้หมดเลย ว่าจะไปอย่างนี้ แต่ว่าพอไปถึงก็คงจะลืมแหละ ตื่นเต้นนั่นแหละ ตอนอยู่กับพ่อกับแม่ก็คือพูดได้ทุกอย่างทุกคำเลยนะทุกคนตอบได้หมด เวลาพ่อบ้านถามอะไรก็คือตอบได้หมด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเบลอยากจะบอกเลย ที่หลายๆคนเข้าใจว่าการสอบการประเมินเนี่ยมันจะอยู่ในโรงเรียนที่น้องอดินไปเรียนไม่ใช่นะทุกคนที่นี่จะไม่เป็นอย่างนั้น ที่นี่ ในจุดเนี้ยเขาก็จะมีเขตแต่ละเขตใช่ไหมว่าให้เราน่ะไปประเมินที่ไหน เขาก็จะมีโรงเรียนประจำของเขาเลยว่าเขาจะประเมินกันที่ไหนเด็กทุกคนไม่ว่าจะเรียนโรงเรียนไหนก็ต้องได้ไปที่นู่นกันหมด ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณครูนี่แหละ เขาก็จะประจำอยู่ที่นู่น เขาก็จะมีฤทธิ์คำถามของเขาว่าต้องถามแบบนี้ต้องประเมินแบบนี้นั่นแหละก็คือเป็นไม่ใช่ครูประจำชั้นของน้องอดินที่พูดเพราะๆอย่างเช่นพูดหวานๆอย่างเงี้ยจะนั้นแบบนั้นจะไม่มีนะทุกคนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็จะอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นคุณครูในประจำชั้นก็คงจะง่ายแหละเพราะเขาก็รู้จักเด็กแต่ละคนว่าเด็กแต่ละคนน่ะก็ชอบแบบไหนชอบอะไรใช่ไหมล่ะถ้าเป็นครูประจำชั้นน่ะถ้าเป็นครูประจำชั้นจะไม่เป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนน้องอดินน่ะพูดเพราะพูดหวานแล้วก็เอาใจใส่เด็กนักเรียนก็คือเข้าใจเด็กนั่นแหละว่าเด็กพูดยังไงใช่ไหมล่ะแต่เป็นอีกอย่างหนึ่งเบลถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบบอกว่าของเพื่อนน่ะ ได้ไปประเมินอยู่2รอบแล้วกว่า2เดือนกว่าจะได้ใบประเมินผ่านก็คือไปที่โรงเรียนน่ะเด็กสำหรับเด็กพิการเนี่ยทางเขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันทุกคนเกี่ยวกับเด็กพิการนะไปสอบที่นู่นแล้วก็ผ่านแล้วทีนี้ก็เลย รออีกประมาณ2 เดือนกว่าจะได้ใบประเมินผ่าน ไม่รู้ว่ารอบที่2น้องอดินไปอ่ะจะเป็นยังไงนะทุกคน ก็ต้องรอดูวันที่ไป แต่ว่าวันที่ไปแน่นอนเบลจะไปด้วย เบลจะเข้าไปด้วยว่า เออมันเขาพูดอะไรกันทำไมถึงไม่ผ่านอะไรเงี้ยต้องเราได้ฟังกับหูได้ดูกับตา เราถึงจะเห็นว่ามันเป็นยังไง ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ แล้วก็คำแนะนำหลายๆอย่างให้เบลคิดแบบว่าต้องดูแลลูกยังไง ต้องสอนลูกยังไงนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้ความคิดเห็นกับเรื่องดีๆกับเบล เบลเองอ่ะการเลี้ยงลูกอ่ะเบลเองก็เลี้ยงไปปกติเหมือนคนทั่วไปเหมือนแม่คนนึงแหละทุกคนก็เลี้ยงไปตามสัญชาตญาณเนาะเวลาที่เราพาน้องไปหาหมอไปตรวจเช็คสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคปกติหมดนะ เพราะว่าน้องดินก็พูดภาษาอิหร่านกับพ่อเต็มปากเต็มคำใช่ไหม แล้วเวลาคุยกับเบลก็คือจะพูดเป็นภาษาอิหร่าน แต่ว่าฟังภาษาไทยนะรู้เรื่อง เวลาที่เบลใช้เบลให้ไปเอานู่นเอานี่มาให้ก็คือรู้เรื่องหมดว่าจะเอาอะไร แต่บางทีเบลก็พูดเป็นภาษาอิหร่าน ก็คือจะมีสองภาษานั่นแหละอยู่ในบ้าน คิดว่าคงไม่สับสนหรอก เพราะว่าไปโรงเรียนก็คือทำกิจกรรมกับครูก็ได้หมด แล้วก็เวลาเขียนภาษาอิหร่านก็คือเขียน แต่ว่าเวลาสอนหรือว่าเรียนอย่างเงี้ย ก็คือเวลาสอนการบ้านก็จะเป็นหน้าที่ของพ่อบ้าน เพราะว่าพ่อบ้านจะนางสอนเองมาตั้งแต่แรกไงทุกคน เพราะว่าเป็นภาษาของบ้านนางใช่ไหม นางก็จะสอนลูก นางก็จะสอนแบบนี้แบบนี้ คือทางอิหร่านนะทุกคนสังคมทางอิหร่านการแข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เบลเองอะถ้ารอบที่2อะน้องอดินไม่ผ่านหรือว่าอะไรความต้องการของพ่อบ้านคืออยากให้ลูกไปเรียนที่เมืองไทย เบลก็จะไปนะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลย ทางสังคมทางเนี้ยแข่งขันแข่งแย่งชิงดีที่หนึ่งเลย ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เป็นมันหมด เวลาที่ลูกเราจำได้ไหมที่เบลพาน้องอดินไปปั่นจักรยานเล่นข้างล่างอะแล้วเขาว่าให้ลูกเบลเป็นอัฟกัน คือมันเป็นมาตั้งแต่เด็กอะทุกคนเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเปรียบเทียบ แล้วก็บูลลี่ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะแข่งแย่งชิงดี ไม่ว่าจะทั้งเล็กทั้งใหญ่แย่งชิงสมบัติญาติพี่น้อง คือมันมีเยอะมากที่นี่มันน่ากลัวสุดๆไปเลยนะทุกคน เวลาที่เราไปเนี่ยคือเราต้องสู้รบปรบมือเลยนะ แบบสู้รบทางคำพูดไม่ใช่แบบว่าฆ่าฟันฟันแทงอะไรอย่างงี้นะ สู้รบทางคำพูดว่า เขาเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยเหน็บแนมเปรียบเทียบลูกเรา ลูกเธอมีอะไรบ้าง ลูกฉันเวลาไปอย่างเงี้ย คือจะคุยอวดโอ้กันเสมอว่าลูกฉันดี ลูกฉันเด่นอย่างงี้ คือต้องอวดตลอด เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น เบลไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น ไม่เคยอวด ทุกคนเห็นเบลอวดไหม เบลไม่เคยอวดอะไรเลย มีก็มี ไม่มีก็แล้วไป แล้วก็อยู่แบบนี้ เรียบๆง่ายๆ ใช่ไหม
ไหนสวัสดีค่ะ one two three
สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับสิลูกอันน่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หิวข้าวไหมคะ หิวไก่ไหมคะ อันนั้นเล่นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันโดนมือแล้วปวดท้อง อ่ะหิวข้าวไหมหิวข้าวไหมครับ
หิวหิวมาก
หิวมาก
ไม่ได้หิวสุก
ไม่เอาเท้าไปทำข้าวอย่างนั้นเลยลูกมันบาป
แต่ที่นี่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงสังคมมันคนละอย่างกันเลยนะทุกคนมันจะแบบอุ้ยมันแข่งขันกันสูงมากทางคำพูดทางความรู้สึก มันทำให้เราแบบว่ากดดันไปเลยนะทุกคน แล้วคนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันสูง แล้วก็เก็บความลับตัวเองไว้ในใจอยู่ตลอดเวลา ไม่กล้าพูดให้คนอื่นฟัง ไม่กล้าแบบว่าปลดปล่อยตัวเองปล่อยวางไม่ได้ อย่างนี้ก็มีนะทุกคน ก็ต้องพยายามให้เก่งให้ดีให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยคือต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลา คือต้องแบบ ดันตัวเองตลอดเวลาให้แบบอยู่สูงๆแล้วก็ต้องเก่งอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเป็นอย่างนี้ การตั้งความหวังในเด็กอะสำหรับตัวเบลเองนะเบลไม่ค่อยหวังอะไรหรอก ถ้าลูกชอบอันไหนก็จะสนับสนุนเขาไปทางนั้น แต่สังคมที่เนี่ยก็คือเขาตั้งความหวังกับเด็กมากๆเลยนะทุกคน เขาอยากให้เด็กเป็นแบบนี้ คือทุกคนอยากให้ลูกเก่งหมดนั่นแหละ เบลเองก็อยากให้ลูกเก่งแต่ถ้าลูกได้แค่นี้ก็จะไม่บีบบังคับสำหรับตัวเบลนะ เบลจะไม่เอาลูกไปแข่งกับทางสังคมที่มันดูแบบ มันทำให้ลูกเราเป็นบ้าได้เลยนะทุกคนเบลก็เลยไม่อยากให้ลูกไปแข่งอะไรแบบนั้น แต่ว่าเรื่องไปประเมินอะไรอย่างเงี้ยเบลก็พูดอยู่เบลพูดนะว่าเออน้องอดินอายุเท่าไหร่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็พูดเป็นภาษาอิหร่านนั่นแหละก็ถามน้องก็ทำได้หมดกับเบลก็คือทำได้หมด แต่ว่าเวลาไปอยู่กับครูอะไม่รู้ทำไมถึงทำไม่ได้ ก็ต้องไปดูวันนั้นแหละ ถ้ายังไงมันก็เป็นเรื่องของอนาคตทุกคนถ้าได้ไม่ได้ค่อยมาลุ้นกันอีกทีเบลเองก็ลุ้นจนแบบตัวแทบขาดเหมือนกันตอนนี้ ไม่รู้ว่าลูกจะทำได้ไหมจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้จะเอายังไงกันต่อ ถ้าลูกไม่ได้เบลก็จะพาลูกถอยทุกคน เพราะว่ายังไงก็ไปตั้งหลักมันก็ดีกว่า เบลเห็นการตั้งความหวังของพ่อบ้านมากเกินไป มันทำให้ลูกสมาธิแบบว่าไปอย่างอื่น แล้วก็เป็นโรคที่แบบจะกลัวไปเลยนะทุกคนเวลาพ่อแบบว่าพูดแบบว่าน้ำเสียงเข้มๆหน่อยก็กลัวแล้ว ก็แบบไม่กล้าที่จะแสดงออกแล้วก็รู้สึกกลัว อย่างเงี้ยไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนั้น เบลคิดว่าถ้าเราสอนในการพูดแบบดีๆ หรือว่า ให้เขามีความมั่นใจอย่างเงี้ย เราคิดว่าลูกก็คงจะทำได้แหละเบลคิดว่าน้องอดินไม่ได้แบบเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเพราะเวลาที่เบลถ่ายคลิปหรือออกกล้องน้องก็จะพูดสวัสดีโดยที่เราไม่ต้องบอกไม่ต้องอันนี้ก็จะรีบวิ่งเดินมา ก็คือกล้าแสดงออกในเรื่องนี้ แต่ว่าเวลาเห็นพ่อปุ๊บก็จะรู้สึกกลัว เพราะว่าพ่อตั้งความหวังไว้มาก อยากให้ลูกเก่งทุกคน อยากให้ลูกเก่งหมด เบลเองก็อยากให้ลูกเก่งแต่ถ้าได้เท่านี้ก็คือเท่านี้ เราจะไปบีบบังคับให้ลูกแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นแบบนั้นมันก็คงจะยาก เบลว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆ เบลก็จะเอาลูกไปแล้วก็จะสอนเองทั้งหมด ถึงจะไม่เก่งไม่ดีกว่าคนอื่นแต่ชนะใจแม่แน่นอน เราชนะใจตัวเองดีที่สุด ไม่ต้องไปชนะใจคนอื่นหรอก คนเราอ่ะเรียนสูงๆมากๆ มีงานการทำดีๆอ่ะ มันก็ดีนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ดี ใครก็อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ใครก็อยากให้ลูกเก่ง ใครก็อยากอันนี้ แต่ว่าการไปบีบบังคับลูก มากๆ คะยั้นคะยอมากๆ มันทำให้ลูกแบบกดดัน เบลเองก็ไม่อยากให้อดินเป็นแบบนั้น เบลว่าถ้าวันที่ไปประเมินจริงๆ ถ้ามันไม่ผ่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปนะทุกคน ไม่มีข้อโต้แย้ง พ่อกับแม่ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ เบลคิดว่าถ้าลูกเห็นเราทะเลาะกันมากๆอ่ะ แล้วมันก็เสียสุขภาพจิตไปอีกอย่างหนึ่ง เราถอยอยู่คนละก้าวแล้วก็ไปไปมามาหากัน แบบนี้จะดีกว่า น้องอดินกับอนาก็คงจะโอเค อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคน ก็ยังคิดอยู่ในความรู้สึกตัวเองนั่นแหละ เบลก็ไม่ได้คิดว่าจะอยากแยกหรือว่าอะไร เบลเองก็ไม่ได้อยากทะเลาะกับผัวอะไรมากมายหรอก แต่บางทีมันก็เกินไปกับความรู้สึกเรา บางเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย ถาโถมเข้ามา ถ้าเราไม่พูดตอบกลับบ้างเงี้ย มันก็จะได้ใจไง นี่แหละ ก็เลยไม่อยากให้ลูกเห็นว่า เบลอยู่นู่นอยู่นี่อะไรทะเลาะกัน ตัวเบลเองเบลไม่ได้เป็นคนหลายใจ เบลก็เชื่อว่าพ่อบ้านไม่ได้เป็นคนหลายใจ ถ้านางอยากจะมีคนใหม่จริงๆอ่ะ มันต้องผ่านแม่นางก่อน แล้วกฎหมายที่เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบว่าต้องแอบ ถ้าแอบมีชู้ คุณก็ต้องสถานเดียวก็คือไปอยู่อีกโลกหนึ่งสถานเดียว แค่นั้น เราไม่ได้กลัวเรื่องว่ามีชู้อะไรเงี้ย ถ้าอยากมีบอกพร้อมที่จะไปให้ได้เสมอ ไม่เคยว่าอยากมีอยากอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอนาคตลูกอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีเนี่ย เบลก็พร้อมที่จะ support น้องอดินเสมอนะทุกคน ถึงจะอยู่กันแบบไม่พร้อมหน้า แต่ว่าถ้าพร้อมหน้าทะเลาะกันบ่อยมันก็ไม่โอ ถูกไหม อันนี้เบลพูดตามความรู้สึกจริงๆนะทุกคน ถามว่ารักไหมก็อยากมีครอบครัวที่ดีให้ลูกไหม อยากมีมากๆ แต่ว่าพออยู่กันด้วยตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเราก็แบบหยุมหยิมกันตลอดเวลา อันนั้นมันก็สงสารลูก มันก็จริง แต่ก็ต้องรอดูว่าน้องอดินน่ะจะโอเคกับ เรื่องที่จะไปหรือเปล่า น้องจะประเมินผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านจริงๆ ก็ต้องตกลงทำข้อตกลงกับน้องอดิน แต่เบลเคยพูดเกริ่นๆกับน้องอดินแล้วแหละว่า ถ้าหนูประเมินไม่ผ่านรอบนี้หนูรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไง ถ้าหนูไม่ได้เจอหน้าพ่อหนู หนูจะร้องไห้ไหม น้องอดินบอกว่าไม่ หนูไม่ร้องไห้ น้องก็บอกอย่างนี้นะทุกคน วันนี้ช่วงเย็นพ่อบ้านก็เลยพาอดินกับอนามาปลอบใจในเรื่องที่แบบเศร้าก็เลยพามากินไอศกรีม มันหนาวนั่นแหละทุกคน แต่ว่า ลูกก็อยากกินไงทุกคน คือพ่อก็แบบไม่รู้จะปลอบใจลูกยังไง เพราะว่าตัวเองก็ใส่อารมณ์กับลูกก็เลยกะขอโทษลูกด้วยการซื้อไอศครีมให้ ก็เลยพามากินไอศครีม แล้วก็พามาเล่นที่สวนสนุก มันก็เย็นมากเลยนะทุกคน หนาวมากๆเลย แต่ก็อยากเล่นก็พาเล่นแป๊บหนึ่ง ก็เลยพากลับมาบ้าน เบลก่อนที่จะกลับมาบ้านอ่ะ เราไปซื้อแซนด์วิชกัน แล้วก็เบลก็เหลือบไปเห็นเขาขายสตรอเบอรี่ แล้วก็เลยเห็นป้ายราคาเลข1กับเลข5ก็เลยถามผัวว่า มันราคาเท่าไหร่ ผัวก็เลยอ่าน1กิโล เขาขายแค่150 บาท เบลซื้อมานะทุกคน ไอ้เล็กๆเป็นกล่องพลาสติกเล็กๆนะ อันนั้นน่ะ130เรียกเป็นโทมานนะทุกคน 130 โทมาน อันนี้150 โทมาน 1กิโล 1กิโลได้ตั้งเยอะ อันนั้นแค่ขีด2ขีดหนึ่งมั้ง ที่เบลซื้อมาน่ะ คือเขาขายกันในซูเปอร์มาร์เก็ตไงทุกคน แต่อันนี้เขาขายที่ร้าน เราก็เห็นแล้ว แต่ว่าขับรถมาไกลมากเลยนะ จากบ้านเบลอะ คือแบบโอ๊ย แบบว่า โอ๊ย ขอยคือเหลือใจแฮงแท้ คือตั้งเพลงน่ะ แต่ว่าอันนั้นน่ะหวานมาก อันนี้ก็หวานเหมือนกัน น่าจะอันเดียวกันนะทุกคน ก็เลยซื้อมาให้น้องอนาน่ะ1โล อนาคือชอบใจมาก ข้าวแลงบ่กินดอกจ้าลูกฉัน สิกินสตรอเบอรี่นี่ล่ะ <laughs> หน้าหนาวแล้วเนาะทุกคน สตรอเบอรี่ก็คงจะเยอะมากแล้ว ยิ่งหน้าหนาวไปอีกก็คงจะราคาก็คงจะลดไปอีกนะทุกคน สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าน้องอนาชอบสตรอเบอรี่มากแค่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ
ไหนขอบคุณค่ะสวยๆ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ